สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตี ได้ต้นโพธิ์7สีมานะคะ ต้นโพธิ์7สีต้นนี้นะคะ เป็นคุณป้านะคะ แบ่งปันให้นะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ก็ พี่ตีได้มาเนี่ยจะได้ถุง จะได้แบบเป็นถุงนะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะย้ายลงในกระถางนะคะ เพื่อที่จะให้โพธิ์7สีต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะพี่ตีต้องการที่จะปลูกไว้นะคะ ขยายพันธุ์ไว้ในวันข้างหน้านะคะ โพธิ์7สีนะคะทำไมพี่ตีถึงอยากได้นะคะ เป็นลักษณะของรูปหัวใจนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหายากนะคะ ไม่ค่อยจะมีปลูกกันนะคะ โพธิ์7สีนะคะเขาจะมีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจแล้วยังมีความด่างนะคะ แล้วก็มีสีสันที่ ออกสีนะคะถึง7สีเลยนะคะ ตอนนี้คือต้นเขาไม่ได้โตมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีสีหลายๆสีให้พี่ตีได้ชมอยู่นะคะ สีเหลืองยังมีนะคะ ให้เห็นอยู่นะคะ รวมทั้งสีชมพู สี ออกเป็นเขียว สีขาว มีหลายสีให้เห็นอยู่นะคะ ก็ ด้วยที่พี่ตีได้มานี่รากเยอะมากแล้วก็แน่นนะคะ แล้วก็ดินที่เขาปลูกในถุงนี้ก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ ผสมกับแกลบนะคะ วันนี้พี่ตีจะต้องทำการย้ายลงในกระถางที่มีขนาดที่ใหญ่นะคะ ประมาณ 20 นิ้วนะคะ ก็โพธิ์7สีนะคะเขามีประโยชน์และก็สรรพคุณด้วยนะคะ ประโยชน์ของโพธิ์7สีนอกจากจะเป็นไม้มงคลที่ดี แล้วก็มีความสวย มีลวดลาย แล้วก็ความด่างที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะ ยังเป็นสิริมงคลนะคะ โพธิ์7สีจะเป็นสิริมงคลในด้านของความมั่งคั่งของผู้ปลูกนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านด้วยนะคะ ให้ความร่ำรวยนะคะ เรียกโชคลาภนะคะ แล้วก็ใครที่ปลูกไว้นะคะ ยิ่งเป็นโต ต้นโตพุ่มใหญ่นะคะ ยิ่งให้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ความโชคดีนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ดีมากๆนะคะ ที่สำคัญก็เป็นไม้ที่หายากด้วยนะคะ ใบสวยมากๆนะคะ วันนี้พี่ตีจะทำการย้ายลงในกระถางขนาด 20 นิ้วนะคะ ดูสิคะรากเยอะแล้วก็ยาวด้วยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะเขา อยู่ในดินปกติเลยนะคะ แล้วก็เขาต้องการที่จะเลื้อยลงในกระถางลงในดินที่เป็น จำนวนที่กว้างกว่านี้นะคะ เขาก็เลยพยายามเลื้อยนะคะ วันนี้พี่ตีก็จะขอปลูกลงในกระถางก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาออกรากที่ดี แล้วก็ออกกิ่งที่เยอะกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยย้ายลงดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ ดินของโพ7สีเขาจะชอบดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการรดน้ำนะคะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ เขาจะชอบน้ำอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ชอบในลักษณะที่ชื้นแฉะจนเกินไปนะคะ ค่ะ ดินนะคะ ในกระถางของพี่ตีเนี่ยเตรียมก็จะเป็นรองก้นหลุมด้วยกากมะพร้าวซึ่งได้แช่น้ำไว้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ เอารองก้นหลุมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ตีต้องการที่จะให้เขาระบายน้ำได้ดีมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าในถุงเดิมเนี่ยเขาจะมีดินเหนียวนะคะ ในลักษณะที่เหนียวมากกว่าแกบที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าพี่ตีไม่ต้องการที่จะให้เขา รากเน่านะคะ ค่ะ ดูสิคะรากเยอะมากนะคะ แล้วก็ยังไงก็รอดอยู่แล้วนะคะ โพ7สีนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาก็เป็นการขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ โดยใช้กิ่งแก่ที่เป็นลักษณะสีน้ำตาลนะคะ ต้นที่พี่ตีถืออยู่นี้เขายังไม่พร้อมที่จะทำการปักชำนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตีก็จะต้องทำการปลูกนะคะ ลงในกระถางให้เขามีความแข็งแรง แล้วก็มีลักษณะที่แก่แล้วก็เกิดพุ่มกิ่งก้านเยอะกว่านี้ก่อนนะคะ รากเยอะมากนะคะ เป็นความโชคดีของพี่ตีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะ นำมาปลูกไว้ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ โพ7สีนะคะ เพราะว่า สวยมากนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ ดอกก็สวยนะคะ หลังจากนั้นนะพี่ตีก็ใช้ดินเดิมนะคะ จะไม่เอาดินออกนะคะ ก็ นอกจากนั้น พี่ตีก็จะเตรียมดิน มาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นดิน ร่วนนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของใบไผ่นะคะ แล้วก็กากมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญพี่ตีจะเน้นมูลไส้เดือนนะคะ ที่พี่ตีได้เพาะเลี้ยงไว้นะคะ มูลไส้เดือนนี้เป็นปุ๋ยที่ดีมากๆนะคะ เหมาะมากสำหรับคน โดยเฉพาะพี่ตีนะ ไม่ค่อยมีเวลามาให้ปุ๋ยเขานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
พี่ตีจะใส่ให้เต็มเลยนะคะ ไม่ให้เห็นรากนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เดินรากจะได้เดินดีกว่านี้นะคะ เตรียมมาพอดีเลย
ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การ ย้ายโพธิ์7สีลงในกระถางขนาด 20 นิ้วนะคะ เรื่องของการดูแลนะคะพี่ตีในช่วงแรกๆเนี่ยพี่ตีจะนำมาตั้งไว้ใน ที่ร่มก่อนนะคะ โดยที่โรงเพาะพี่ตีนี้จะมีสแลนประมาณ 80% ซึ่งโพธิ์7สีเขาจะชอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการให้น้ำสำคัญเลยนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ วันในช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ วันเว้นวันก็ได้นะคะ ก็ควรที่จะรดน้ำให้กับเขานะคะ ประมาณ 30 วันนี้รากของเขาก็จะ ออกเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถแตกกิ่งนะคะ แล้วก็ต้นของเขาก็จะโตขึ้นมากกว่านี้อีกนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาดูไม้มงคลนะคะ ที่มีสีสันในเรื่องของใบนะคะ แล้วก็มีความเป็นสิริมงคล แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ โดยเฉพาะใบของเขานะคะ จะมีถึง7สีเลยนะคะ ถ้าต้นใหญ่แล้วก็โตมากกว่านี้นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักนะคะ แล้วก็ได้ปลูกโพธิ์7สีให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็เอาไว้คลิปต่อไปนะคะ โพธิ์7สีต้นใหญ่แล้วก็โตขึ้นนะคะพี่ตีก็จะทำการ ปักชำนะคะ แล้วก็ขยายกิ่งของโพธิ์7สีต้นนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทุกคนที่ เข้ามาดูนะคะ คงจะชอบนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ